โอ้ย หากินหาอยากก็บ่ค่อยหมาน ปลาจะมันอึดครับ แต่ละปีนี่แฮงอึดไปนะ เอียนก็ได้ตัวใหญ่ก็มีแต่ตัวน้อยๆ กุ้มปากกุ้มท้องบ่นี่ เมียก็จ่มพ่อเมีย โอ้ หนองน้ำก็บ่คือเก่า ฮอดปีหน้าปีฮื้อมันสิเป็นตาฮู้เพิ่นบุ ปลาก็ได้ อึดอยากอึดกินครับ ผมอีกแล้ว นี่ เอ้า โทรมาหยังยายคอง ที่ปีที่สาที่เป็นโทรมาจักเทื่อ สวัสดีครับ ยายคอง อิหยัง อะไรก็ สีข้าวเจ้าติมื้อนี้ หึ โอ้ ว่าสิจ้างข่อยวันเถาะ บ่มีคนซอยวันเถาะ หลายปานใดล่ะ ฮะ 200 โอ้ 200 ว่าติ นั่นข่อยก็ ข่อยยากอยู่แหมตอนนี้ เขาเจ้ามาหาข่อยเบิ่งใดๆ นี่ เขาเจ้าให้ 450 อยู่นี่ไปสีข้าวหั่น เออ ข่อยยากยาก แม่น เขาเจ้ามาคุยกันเมื่อกี้น่ะ คุยกันดีๆ แล้วละ แต่ว่าอัน ฮะ ให้ 500 แม่นบ่ เพิ่นสิบ่ผิดคำเว้าเจ้าของบ่เหรอ ติ 500 ว่าติ อัน แต่ว่าข่อยก็พอเคลียร์ได้อยู่ดอก ข่อยฟ้าวไปบอกเขาเจ้าหั่นละ ถ้าว่าสิไปของเจ้าก็ได้ เออ ซ้ำเขาเจ้าท่านนั้นออกไป เพราะเขาเจ้าได้หาคนใหม่ไปแทนนะ เออ ข่อยก็สิไปของเจ้าละซั่นนะ เอา เออ เออ จักหน่อยออกไป จักหน่อยออกไป ครับ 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 500 ไปแล้วเนาะ ตั้ง 500 ไว้นี่แหละ หาใส่ได้ หาบ่มีอีกแล้ว ไปตั๊ว แม่ไม่นี่ละ ตาก็บ่ได้ บ่ทัน 500 บาทเฉย อ้าว มันก็เฝ้าเป็นสิเนาะ โอ้ย เอ้ย โอ้ย ตายเนาะ
ว้าว โอ้พี่
เอ้า
เออ
เออ มึงว่างอยู่บ่หั่นน่ะ
ว่างบ่ว่าติ ก็ว่างอยู่แหล้ว บ่ได้เฮ็ดหยังเลยล่ะ
ว่างมันบ่
มีหยัง
เออ ไป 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 กูโทรกลับ เออ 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 ใจเย็น
เอา ว่างเฉย อิหยังวะ
ฮัลโหลครับ ไอ้ฟอง อันนั้น เขาว่าสิเอาลูกน้องไปนำซั่นดอก มันก็อยากไปนำล่ะ เขาคิดว่ามันน่าสิแล้วเร็วนะ มันพอได้ซอยกันซั่นดอก ได้ไม่ได้ล่ะ ส่ำกันบ่กะแลงหั่น เออ เออ แม่นอยู่ดอก เพราะว่ามันจะได้แล้วเร็วๆนะ จักหน่อยก็ฝนฟ้าสิมาอีก ตกค่ำอีก ของเขาเจ้าหั่น เพราะว่า ครับ ครับเนาะ ตามนั้นล่ะ ครับ ครับ จักหน่อยแล้วออกไปครับ ครับ โอเคครับ 500 1,000 สองคนก็ 1,000 เนาะ เออ มึงพร้อมอยู่นี่
เออ ว่างอยู่ ไปหยัง
โอ้ย สิพาไปสีข้าวยายคองนี่ล่ะ เพิ่นให้ 300 ผู้ละ 300 เออ ไม่ เราก็สิบ่มีอยู่บ่ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อไว้อยู่เด้ เออ แล้วกินน้ำยาเพิ่นว่าบ่อึดดอก เพิ่นให้ผู้ละ 300 เพิ่นว่าต่างไปซอยกัน เพิ่นว่า ไปอยู่บ่ ก็ไปอันมากูเนี่ย พี่ละ อีหน้าพี่ละ ฟ้าวมา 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 เพิ่นถ่าอยู่ เออ เออ โอเค แค่นี้ละ เดี๋ยวกูถ่า เออ 300 300 ผู้ละ 300 ละ มันให้หั่น เอา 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 ฟ้าวมา 300 ก็สิเหลืออยู่ 700 เป็นของเอ็นผู้เดียว <laughs> มื้อนี้มันเป็นมื้อหยังวะ หมานวะมื้อนี้วะ
รถเจ้าของมีก็บอกมาโอ้
โอ้ยกูอยากขี้ซื้อละกูจะเปลี่ยน รสชาติ
มันเปรี้ยวรสชาติ น้ำมันบ่มีอะนะ
นี่แต่มันเหลือหน่อยๆ
เฮ้ย
อัน เรื่องค่าแรงมึงอย่าเพิ่งเว้าเด้อว่ากูเคลียร์ให้เพิ่นและล่ะบ่ต้องห่วง
ค่าแรงใด
เอาเพิ่นสิจ้างมาสีเขานี่ละกูเคลียร์ให้มึงแล้วกูเคลียร์ค่าแรงแต่ละคนไปละบ่ต้องไปถามเราอีกเรา
โอ้สิเป็นหยังกับคนละ300เองตัว
เออก็คนละ300ละ คนเฮาถามกันดูมันสิหนหวยนะไป
ไปสั่นไป
ไอ้ของดิ
โอ้ยสูมาซ่าปานนี้เพิ่นมาจิท่าสู เพิ่นก็ไปหาสู้ดิเพิ่นก็ไปหาซื้อแล้วอยู่ได้กินหมุนตัว
รถสี สีรถกิน
เออ
รถสีมาหอดแล้วบ่รถสี
โอ้ยมาฮอดต้นลงละทาเจ้าพุ่น
โอ้มาแล้ว สีรถกินมาเพิ่มบ้านเถอะ
เออตั้งแต่ หมู่มาหลาย
โอ้
เอิ้นละมาบ่ตรงเวลามันเป็นจังซั่นล่ะเพิ่นมาสิท่าสูเนาะ
โอ้ยป่ามัน หามันนี่แหละมันซ่าก็หมู เปล่า
ความค่าแรงอันเอิ้นเอาเอิ้นเอาก็เอาราคาเท่านั้นเท่านี้
เว้ย เจ้าอยู่เว้าดังหลาย ค่าแรงอ่ะบอกมันจะได้300ละแล้ววันอย่ามัน เบาหลายห่วง บางนี้มันยังได้400 500มันอยากได้นะมันยังหรอก
มึงหลอยค่าแรงน้องบ่
ก็บ่เหลียวก็ เพิ่นก็ให้มาส่ำนั้นก็แบ่งกันส่ำนั้นล่ะ
แม่นบ่แม่นมึงตัวมันบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเจ้าเห็นเจ้าเบิ่งหน้าข่อยด้วยนี่เป็นคนขี้ตัวปานนั้นอยู่นี่เจ้าเบิ่งตาข่อยดู
โอ้ย ขนาดซื่อๆจังซี่แหละมันตัวเก่งอะน่ะ
เฮ้ย บอกหยอกก็ส่ำนั้นล่ะส่ำที่ว่านั่นล่ะ โอ้สว่างสว่าง
ปาดปวดเหี่ยว โล่งแล้ว
แต่ละมึงก็ไม่ติดตาก็ได้ก็ได้
โอ้ เรื่องไหนพอเขาจักให้อยู่นี่
4 5 5ให้6ให้หมดเด้
โอ้ไง
ให้ละไรเห็นไหม
ให้ละไร
เออ
ห่วย สิบ่300-400ฟอนอยู่บ่เฮือ
ก็สิพุ่นตัว
ว่างามเนาะเขาเนาะ
ปีนี้ใครจะได้ปีนี้
แม่นบ่ ขนาดว่าอันว่างฝนว่างยาถ่วมคักๆเด้นี่ ยังไข่อยู่
เพียสิบ่ถ่วมมันสิซ้ำใดนะ
เฮ้อ
อืม ว่าไง
ชี้อยู่ไสบัดนี้รถชี้เขาทางไหน
พูดเนี่ยเขาทั้งหลังบ้านหมดแล้ว
โอ
โอ้
อ้อมล้งไปพุ่น
เฮ้ย เขามายามใดดีวะ
โอ้ย นัดเขา นัดเขา 4 โมงแลง
ฮะ
นัดเขา 4 โมงแลง
จังลงไปสีบ่ได้พาเพิ่นไปซื้อแนวกินก่อนบ่
ซื้อแนวกินก่อนบ่
เออ เพิ่นไปซื้อแนวกินอยู่เดี๋ยวนี้
เขาก่อนจังลงแลง อ๋อ
อันเขาบ่ได้อยากปานใด <laughs> มีบ่อันนั้นไหม
โอ้
อันเอาห่วงมันซื่อๆก็ได้ดอก
อ้าว มันมีอยู่นะ อยู่ไสบุนี่
อยู่ไสพ่อ
เดี๋ยวน้ำย่อย
เอ้า พู้น ตั้งอยู่พุ่น ตั้งอยู่พุ่น
เอ๊ะ โอ้ พี่ว่า
เออ ตั้งอยู่พุ่น พุ่น พุ่น แม่มึงซื้อมาไว้ตัวหั่น
นั่นดิ จังซี่นะแม่ เขาจะเอิ้นฮู้ใจ แล้วมาเร็ว ว้า อู้ ตก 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 ไม่ โอ้ บังไว้ก่อน
มันเมาเลยเด้อ กินนั่น
เออ
แต่กี้เนาะ สู กูสิเว้าสู่ฟังเด้อ เรื่องไฮ่เรื่องนาล่ะแต่กี้
เออ
พ่อแม่ก็เว้าสู่ฟังเนาะ
ครับ
แล้วก็มาดำไฮ่ดำนาดำแล้วแล้ว ถึงเวลาฮอดยามเกี่ยวก็เกี่ยว
เออ
เกี่ยวแล้วบ่ได้เอารถสีคือคุมื้อนี่เด้ เกี่ยวแต่กี้
บ่ได้ใช้รถสีติ
บ่ บ่ได้ใช้รถสีเด้ เกี่ยวแล้วโฮมมัด มัดแล้วก็หาบมาโฮมลาน
โฮมลานคืออิหยังพ่อ
โอ้ ลานก็คือเฮาเสียหญ้าหั่นบ่
เออ
เสียออกแล้วก็เอาขี้ควายมา แล้วก็ เออ ไปหาบขี้ควายมา ไปหาบขี้ควายมาแล้วก็มาเท แล้วเอาน้ำใส่ก็เหยียบเฮ็ดลาน เขาเอิ้นว่าเฮ็ดลาน
เอาขี้ควายมาเฮ็ดแทนปูน
เออ เฮ็ดแทนปูน เออ
ยินเพิ่นว่าเป็นขี้ควายมาเหยียบมุนๆๆ
เออ เหยียบมุนๆ แล้วก็ลาด ลาดคือเฮาลาดปูนนี่ล่ะ
โอ้
แต่มันเป็นขี้ควายลาดเทพื้น
ใส่ขี้ควาย
ลาดมอง เออ
โอ้ พูดปัญญาสบาย
บาดนี้เฮาก็หาบเข้ามาเทหั่น
มันก็สิบ่เปียกขี้เบิดบ่
แม่น เอามันแห้งแล้วก็ยังเอามาเทตัวเนาะ
โอ้ย เอาเลย
ไก่มันแห้งซะก่อน เฮามาเทเห็นบ่เทได้แล้ว
เออ
แล้วเฮาก็กองเป็นรูป เป็นล้อมเป็นหยังเฮ็ดจังซี่ เออ เอา เออ บ่ได้เอามาเฮ็ดจัง บ่ได้มากองจังซี่ เอาเป็นล้อม เป็นล้อม เป็นล้อมไว้ เป็นป้อม เป็นล้อม ล้อมของไผของมัน
เขาเจ้าเอิ้นเป็นล้อมบ่
เออ เฮ็ดเป็นล้อมก็แม่น เฮ็ดเป็นป้อมก็แม่น
ซุมื้อเขาเจ้าเอิ้นเป็นกองเนาะ เขากองถิ่มๆ ไปแล้วนะ
เออ คุมื้อนี่คนมากองถิ่มไว้ซื่อ
โอ้
มันก็เฮ็ดเป็นล้อม ถึงเวลามันบ่ แล้วโฮมลานเรียบร้อย บาดนี้เขาเจ้าสิปลง เขาเจ้าก็หามื้อเด้บาดนี้
ปลงจังได๋พ่อ ก่อนสิตีนี่บ่
เออ ก่อนสิฟาด ก่อนสิตีนี่ล่ะ เขาเจ้าก็ปลง เขาเจ้าก็หาใบคูนใบยอมา
ใบคูนกับใบยอ
เออ ใบคูนใบยอ กับไข่
ไข่
เออ กับปั้นข้าว
ไข่สุกกับไข่ดิบ
ไข่สุกตัวต้มแล้วเนาะ
ไข่สุก
ไผสิเอาไข่ดิบมาเดี๋ยวนี้
โอ้ย จักแล้ว ข้าท่าน
เอาอะไรมึงก็ได้ บ้านก็เอาต้มแล้วก็เฮ็ด มีดอกไม้นำ เทียนนำ เขาเจ้าเฮ็ดปลงคู่ปลงข้าสิฟาดข้าว มื้อสันวันดี
โอ้
เขาเจ้าสิ มื้อวันจันทร์กับวันพฤหัสเท่านั้น
หลักๆ กัน
เขาเจ้าปลง พวกเหล้าพวกหยังนี่ก็บ่มีเหล้าภาษีเด้
บ่มีเหล้า
บ่มีเหล้าภาษี มีแต่เหล้าโท เอาแป้งมาใส่เฮ็ดใส่ไห
โอ้
ก็ได้กินยามฟาดข้าว
แม่น เห็นก็ผู้เฒ่าเขาเจ้ากินเนาะ
เออ
บาดเจ้าเอาขี้มันไปถิ่ม หมาจั่งมากินบาดนี้
ขี้มัน
หมากินหมากับเหล้าตัวเมาว่าซั่น ยังอีหลี
หมากินหมากับเหล้าได้เมา
ย่างขาเปอยู่หมาอยู่เฮือนนั่น
โอ้
มีแต่อยู่หัวอีหลี
มักเหล้าโทกินว่าดิ
มักเหล้าโทเอาน้ำใส่
เหล้าโทมันก็เมาอยู่บ่พ่อ
ก็เมาตั๊วทีแรกเนาะ กินนั่นบ่เมาดอกมันบ่เหล้าโทหั่นมันหวาน
เออ
เหล้าโทมันจะหวานเด้
หวานอยู่
เออ หวานแล้วก็กินไปกินไป แซ่บ กินได้เอา กินแซ่บ แซ่บไปแซ่บมากอะห้วย
หวานไปหวานมา มันบ่แม่นเหล้าโทหวานอย่างเดียวมันบ่เนี่ย ตาคนก็หวานเด้
เออ
เนี่ยมันเมาเนาะ
เออ ก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปก็หวานแล้ว ไปมาก็เล่นขี้แล้วบาดนี้
เล่นขี้เหล้าโท
เล่นขี้เจ้าของนั่นแหล้ว
โอ้ย
คัก เมาจนอีหลาอีเลี่ยมเด้เนาะ เป็นปานนั้น
โอ้ แสดงว่าหนักอยู่นี่เนาะ
จนบ่รู้เรื่องแล้วไป กินสูกิน เออ แต่ข้าวกูเนาะ กูเป็นบ่าวแต่กี้วะ กูก็ไปหาเล่นสาวบ้านนั่นบ้านนี่ เล่นหมู่พวกก็หลาย บ้าน
แต่เก่าย่างเอาบ่ คือขี่จักรยาน มีจักรยานยัง
โอ้ย ย่าง เทิงย่าง ย่างนำแน่ มีจักรยานก็ขี่จักรยานไปเล่น มอสองมอไซค์นี่บ่มีดอก
คักสิ
แต่ย่างเล่นบ้านนั่นบ้านนี่พู้นไกลเด้ ไปเล่น บ้านก็พ่อ เออ ไปเห็นแม่ใหญ่คอง
พ่อเจ้าของ
เออ
เออ เออ
ก็เลยไปเล่นนำแม่ใหญ่คอง บ้านเล่นนำ ว้าย เล่นนำไปเล่นไปแล้วมาก็มักเพิ่นตั๊ว
มักลาว
กูก็มักลาว แต่ลาวบ่ได้มักกูดอกว่า
ตอนนั้นมีคนมาจีบแข่งเจ้าบ่ตอน
มี มีคือกัน
งามบ่แต่กี้
ว้าย แม่คองบ่ต้องห่วงหรอก สุดยอด ว่าก็แซ่บกูสิมักบ่เนาะ
เออ
เพิ่นบ่ได้ขี้ร้ายเด้อ แม่ใหญ่คองหั่น แต่เป็นสาวหั่น เพิ่นไปร้องสารบอกสารพัน กูก็ไปเล่นแม่นบ่
เออ
ไปเบิ่งไปเล่น กลางค่ำกลางคืนไปเล่น กินข้าวแลงแล้วก็ไปเล่นสาว
เออ
ไฮ่นาเพิ่นก็โอ้ยหลาย เพิ่นบ่ได้เป็นคนทุกข์เด้ แม่ใหญ่คอง
มูลมั่งหลายติ
มูลมั่งหลาย ไฮ่นาสาโทหลายเด้เพิ่น บ่ได้อึดได้อยากเนาะ กูก็บ่มีปานใดแหละ กูก็ได้
เอาความดีเจ้าของสู้วัน
เออ เพิ่นเหลียวเห็นหน้าเพิ่นก็ซัง อุ้ย บ่
เป็นหยังลาวคือซัง
โอ้ย จักบ่จักนำเพิ่นดอก อันนี้เรื่องซังนี่บ่ฮู้ จักจังว่าจั่งใดแล้ว เพิ่นสิมักหรือบ่มักก็บ่ฮู้ กูก็ไปแม่นบ่ กูก็ แต่กี้กูก็คนขี้เหล้าจังว่าแม่นบ่
เออ
กูก็ไป อุ้มไหเหล้าไป ไปยามใดก็พ่อแม่เขาเจ้าเหลียวเห็นพ่อแม่ก็บ่ซัง ซังกูละบ่มัก
ซังเจ้า
โอ้ เห็นเจ้ากินเหล้า
ว่ากูกินเหล้ากินยานะ ว่าบักเนี่ยมันขี้เหล้าขี้ยา มักมันเถาะ
โอ้ แนวมูลมั่งเพิ่นก็หลายพร้อม
เออ มูลมั่งเพิ่นก็หลาย
ย่านไปเฮ็ดเวียกซอยเขาเจ้าบ่ได้
เออ
ลูกเขยขี้เหล้าก็จะคิดจังซี่เนาะ
แม่น
บ้านนี้ไปเที่ยวบ้านก็มีการมีงานเนาะ
เออ
ไปเที่ยวนำกันแหละ บ้านพ่อแม่เพิ่นเมือก่อน
พ่อแม่เมือก่อน
เออ
โอ้ ลาวไปเที่ยวกับแม่ลาวติ
เออ ไปเที่ยวกับแม่ แล้วกูก็ขันอาสาไปส่ง มันบอก
มันเดิกโพดเล่นเนาะ ผู้เฒ่า
เออ ผู้อัน เอาพ่อกับแม่นี่เมือก่อน
เมือก่อน
เออ แล้วแต่กูอยู่กับเจ้าของ กูเลยขันอาสาให้ข้อยไปส่งก็ได้ดอก
เออ เออ
โอ้ รับขันอาสา
เออ เออ ข้อยไปส่งก็ได้ดอก
เดิกเล่นเนาะ
เออ
ผู้เฒ่าอยากนอน
เฮ้ย ว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ
โอ้ย เถอะนะ ว่า
เออ
โอ้ย พ่อวิทย์ตาคนเท่านั้นแหละเว้ย
ครับ
มันก็มีกองปอกกองเฟืองไว้ กูเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบ่มีผู้ใด
เออ
กูก็กำนมตัว
กำนม
เออ
เอา
บ่ฮอดเฮือนส่งเพิ่น
บ่ส่งฮอดเฮือนเลย ก็แต่พูดแล้ว เพิ่นก็เลยมักกูมาตลอดเลย
เท่าซุมื้อนี่ก็
เท่าซุมื้อ
สาเหตุก็มาจากกองเฟียงกองนั่นเหรอวะ
เออ นั่นล่ะ
ว่าเขาจะที่เขาเอิ้นว่า อดีตรักดากหยุมเฟียงอ่ะ โอ้
อิหยังก็ดี
อดีตรักดากหยุมเฟียง
อะไรวะ
โอ้ เป็นตำนานเขาว่ามาจากเจ้าเด้เนาะ เอามาปรับใส่
เอาเมี่ยง
มันหยัง
พากันมาโศกหยังกันอยู่นี่
เอา
ว่าอยู่ไปทางใด เขายังบ่ทันละแล้วอยู่พุ่น รถสีเขาติดเครื่องถ่ายอยู่พุ่นแหม
นั่น ถ้าจะ
ถ้าจะบ่เจ้าตัว
ก็จักแล้ว คุยกันอยู่นี่แหละเนาะ
เพิ่นจ้างมาแล้ว
ก็บ่ฮู้นี่แหละ
เออ โอ้ย สิปล่อยข่อยเฮ็ดผู้เดียวก็บ่เฮ็ดแล้ว
บ่ใช่เหี่ยวนี่ล่ะ แม่น มาแต่เฮาคุย
ลุกนะแม่ พ่อมึงพุ่น ให้พ่อมึงพุ่น อยู่สิเบิดขวดนั่นน้ำมือน่ะ โอ้ย โอ้ย ไป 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 เตรียมของกูละ
ไป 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 ไปเลยแม่บักนี่ แต่งตัวท่าเนี่ย เดี๋ยวกูไปนำก้น ไปยังก่อน
โอ้ไป ไป
ไปโย กูไปนำก้น ไป ไป ไป
มาเลยเจ้า อย่าซ่าเด้อเจ้าน่ะ
เดี๋ยวกูจะไปมัด กูไปผู้มัดก็ได้ดอก มา มา โอ้ย กูเห็นเจ็บแอวอยู่ มาเถอะแม่ เฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้